อ๋อกินให้เบิ่งกินให้เบิ่ง อือ อืม อืมกำลังแตกขึ้น ผักหวานปลายังยังอยู่ครับ ฮู้ สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอน มาเข้าป่าหาเห็ดครับผมมันไปไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง อ๋อกินให้เบิ่งกินให้เบิ่ง อือ อือ เอาพี่น้องเปิด้
โอ
อืม โอ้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  ปาด โอ้
อันนี้ก็เอาทิ่มอันนี้
อืม เห็ดผู้ใด โอ้ยเนาะ อ่อนซ่อนข้างเนาะ อืม ไปไปไป เดี๋ยวสิพากลับบ้าน ไป เดี๋ยวสิพากลับบ้านมาอยู่ดอกเดียวบ่ได้ดอก ไปสิพาไปเขาโคก ตำป่นหอมๆแซ่บๆครับพี่น้องเห็ดไข่อุ้ย เป็นตาอ่อนซ่อนครับอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังออกก็เอาเบิดล่ะครับพี่น้องอู้เห็ดแดงมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เพียเพียพี่น้องครับอู้ยมันออกเรียงกัน ลายทรายพี่น้องพุ่นนะ อุ้ยมีแล้วบ่ เอาดอกกำลังงามพี่น้อง
เห็ดแดง
เห็ดแดงครับเห็ดแดง แต่ว่ามันก็เริ่มเฒ่าแล้วเนาะ ถ้าเฮามาสาก็เนี่ยเฮาก็บ่ได้กินแล้วครับ เอาดอกนี้มันเฒ่าแล้วเฮาก็เก็บไว้เป็นเชื้อมันต่อไปครับพี่น้องงามๆ เห็ดไข่กับพ่อพี่น้อง ช่วงนี้กำลังออกนะครับผม งามๆครับ ไม่รู้ว่าเห็ดใครครับ มาอยู่ตรงนี้ครับเห็ดใครก็ไม่รู้ ดอกโคตรงามเลยป้าด เอาพี่น้องผักหวานปลายังยังอยู่ครับ พอยังก็เอาครับพี่น้องเข้ามาในป่าแล้ว เอาสุยางสุแนวที่มันกินได้ครับพี่น้องบางทีละผักหวานกำลังงามๆแตกขึ้นเสยครับพี่น้อง อ่ะมีคนมาเก็บเขาก็เด็ดออกเด็ดออกตัดทิ้งมันก็ขึ้นไม่ครับคุณนะ โอ้ยพอดีแหละครับผมแกงใส่เห็ดครับ เอาเอาสุยาง ขอให้เป็น พืชผักผลไม้ที่กินได้ครับในป่าครับ วิถีชีวิตบ้านๆของบ่าวโจ้นี่แหละหาอยู่หากินตามธรรมชาติ พอยังกินได้ก็เอาสุยางครับพี่น้อง เอาผักหวานครับ งามๆหยอกกำลังแตกขึ้นเลยพุ่นนะ เฮ้ยแต่อ่อนซ่อนวะพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ เอาสุยางครับมื้อนี้ เอา เฮ้ยแตกขึ้นเสยครับพี่น้องเปีย เพิ่นตัดแล้วมันนอนลงครับ ตัดต้นมัน นอนลงมันมันแตกขึ้นมาใหม่ครับ เอาเห็ดก็เอาผักหวานก็เอา อันไหนที่มันกินได้เอาเบิดครับ อืมเอาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินละไป ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็เริ่มสีแจ้งแล้วครับผม หกโมงนิดๆครับผม อ่ะแต่ว่าก่อนสีแจ้งนี่เฮากับมันก่อนครับพี่น้อง มา งามๆครับผมกำลังตั้งขึ้นเลยครับ อืมนี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่นาแลเห็ดไข่อยู่เทิงเขาครับพี่น้องโอ้ย หอมหินๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมแตกขึ้นซ้อนขึ้นครับ ถ้ามาบ่ทันนี่เสร็จปวกครับพี่น้องนี่ เสร็จปวกครับเปีย กำลังแตกขึ้นครับ ไก่สิเน่าแล้วมาบ่ทันนี่เน่าแท้แน่นอน เอางามๆครับเอาเบิดสุอย่าง พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องโอ้ยเห็ดปวกตาพี่น้องเห็ดปวกตาเห็ดปวกเขาครับ อืมกำลังแตกขึ้นบ่มีผู้ใดมาเห็นครับปวกจ๋อไปกินละเครื่องนึงครับผม เอา กินในเบิดครับ อ่าอันนี้ก็เห็ดปวกตาบคือกันพี่น้องครับ อืม เดี๋ยวอีกดอกหนึงพี่น้อง ขึ้นเรียงกันเลยครับ เอา โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง พุ่นๆอีกดอกนึงอยู่เทิงครับพุ่นนะ โอ้ ตั้งเรียงกันหลายสายเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นใกล้ๆกันครับพุ่นล่ะ สังเกตเบิ่งเวลานั้น นี่ละถ้ามันบานมานี่บ่ทันหมดบ่ทันปัวครับแต่เขาบ่มาพอกันเน่าทิ้งซื่อๆ อืม เอาสั่นปวกออกก่อน โอ้ปวกจ๋อกินเบิดครับพี่น้อง เอาขอเด้อขอเด้อแบ่งกันคนละเครื่อง เอาพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับ เอออดซ่อนบ่พุ่น เห็ดไข่เห็ดมันคือเขาว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะ อืม นี่ มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วย มีเพื่อนด้วยสองดอกสามดอก นี่แหละดีแล้วออกแบบนี้แหละดี จะได้ไม่เหงามีเพื่อนด้วย เอาพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง อืม หมาน ฮู้ ขึ้นมาทั้งยอดเขาแล้ว นี่สูงสุดหมู่นี่เขาผูกผ้าแดงไว้ นั่งซ้ำแห้งหน่อยก่อนเดี๋ยวย่างลงไป นั่งพักก่อนพี่น้องเติมพลังก่อนครับนี่แหละ สิ่งที่ติดมาจากมือกับกล้วยครับ พอจะมีแห้งยางต่อ เขาป้าก็ต้องมีอาหารเข้ามานำครับบ่เป็นกล้วยเป็นขนมปังก็ได้ครับผม ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้ครับ อันนี้กล้วยนี่ กินหน่อยหนึ่งก็ย่างได้อีกประมาณ กิโลหนึ่งครับ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำครับพี่น้องเขาป่าเนี่ยต้องมีน้ำครับแต่บ่มีน้ำเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ ไปไปต่อครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นขาลงนะครับเด้อบรรยากาศ ธรรมชาติงามๆครับผมไปไปลุ้นนำกันครับขาขึ้นได้ซ้ำนี่ขาลงจะได้ซ้ำไหนเอาเอาตอนนี้ลงมาจากเขาแล้วพี่น้อง <laughs> ขาลงเนี่ยบ่ได้ครับผม เนี่ยรถจอดเรียงกันอยู่เผียเบิ่งกี่ละ อู้จะว่ามาแตาไสครับ เพิ่นมาไต่เอายังมาขึ้นครับพี่น้อง มาไต่เอานะครับเพราะถ้าเขามาเนี่ย คนลังออกมาได้คนละสองสามกระต้าครับอันนี้เขาขึ้นไปที่หลังเขาก็ได้เพราะท่านมีละเพราะได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิย้ายเขาไปอีกเขาหนึ่งครับพี่น้องสำหรับเขานี่ก็ให้พี่น้องเบิ่งนี่ละเขาหนึ่งได้ประมาณซ้ำนี่แหละครับส่วนจะได้เต็มตาก็สิพอสองสามลูกกันบ่ พอได้อยู่ได้กินครับผมเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจสำหรับบ่าวโจ้ในการทำคลิปต่อไปนี้เด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ